สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง YouTube หม่องนี่อีสานครับมื้อนี้ก็อากาศดีครับออกบ้านคือเก่าแล้วพี่น้องเบิ่งอากาศเป็นครึมๆกันเลยว่าฝนสิตกกันเลยบ่ไปไกลดอกพี่น้องก็ได้โอกาสก็มายามน้าอ้ายกับเราครับผู้ที่มักการเกษตรเป็นชีวิตจิตใจเลยครับนี่ ผู้ใดอยากศึกษาดูงานมาดูของเราได้เด้อครับอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะพี่น้อง ไอ้สายเราอยู่ตำบลหนองคูครับเราชื่นชอบการเกษตรทุกแขนงแม่นบ่อ้าย
ครับผม
อ่ะก่อนอื่นไปรู้จักกับเจ้าของแล้วก่อนครับนี่เอาสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
อันนี้แนะนำชื่อท่านผู้ชมรู้จัก
ครับ ชื่อเสรีครับผม เสรีบ้านหนองยามาตำบลหนองคูอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิเฮานี่แหละครับ
ซื้อสวนซื้อฟาร์มว่าจังใดก็ครับ
ชื่อสวนนี้เป็นชื่อไร่ภูตะวันครับผม
ไร่ภูตะวัน
ครับผม
ซึ่งเขตอำเภอบ้านแท่นภูเขียวนี่ก็สิ
ครับผม
ผู้ที่มีใจรักเกษตรนี่มันบ่รู้จักเบิดละแมันบ่
พอกันรู้จักอยู่ ครับผม
แต่ว่ามื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งอย่างน่ามื้อนี้
ครับมื้อนี้ที่มาพามาชมบ่อกุ้งก้ามกรามครับ
โอ้ได้อาชีพใหม่อีกบ่พอแล้วปีกว่าๆเนี่ย
บ่อกุ้งกำกาม ได้ ครับพี่ก็ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยครับ
ว่าเปลี่ยน
หาวิธีว่าที่เฮาที่
การเกษตรนี่บ่หยุดนิ่งแม่นบ่
ครับผม หยุดนิ่งบ่ได้เราต้องหาสิ่งที่ใหม่ๆครับใหม่ๆเข้ามา
กุ้งก้ามกรามบ่ติ เลี้ยงแต่โดนแล้วติครับกุ้งก้ามกรามเนี่ย
อันนี้เลี้ยงได้แค่4 เดือนเองครับ
4 เดือน
ครับ4 เดือนเอง
ปกติมันจากเดือนมันค่อยสิได้จับครับ
ปกตินี่มันต้องประมาณสัก6 เดือน
6 เดือน
ที่เต็มที่นะครับ ถ้าเฮาอัดหัวอาหารเนี่ย
โอ
จะประมาณ
้นี่เม็ดอาหารมันติเนี่ย
ครับอันนี้เม็ดอาหารจริงๆแล้วต้องเป็นเม็ดอาหารจมนะครับ กุ้งก้ามกรามอันนี้ผมให้อาหารปลาดุกเป็น
โอ้ น่ะ
มันเลยลอย
มันกินเก็บไป
มันกินได้อยู่แต่พอกินแล้วหมากนิดนึง
ติโอ้เลี้ยงในบ่อบัวแดงนี่บ่
ครับ ครับเป็นบัวแดงครับผมเป็นบัวแดง
โอ้บัวแดงบัวแดงมื้อนี้เขาสิมี
ครับปกติเขาที่มันที่มีมาลอยตามฝั่งนี่ครับเป็นอากาศที่อากาศเย็นๆนะครับ
โอ้แล้วมื้อนี้เราสิพ่อโตมันบ่เนี่ย
อากาศเย็นหรือฝนตก ยังว่าลองเบิ่งเนี่ย
เห็นแต่เม็ดหัวอาหารพี่น้องเดี๋ยวหาก่อน
<laughs> ต้องหาก่อนครับต้องหาก่อน
พี่น้องเราเลี้ยงในบ่อบัวแดง
ครับ
แต่ว่ามีแหน่มีอย่างแต่ว่ากุ้งธรรมชาติก็มีแล้วเด้นี่น้ามันวันนี้
มีครับมี
ปล่อยมีแล้วสิ
กุ้งฝอยมีอยู่ครับ
เอาไว้เบิ่งกุ้งใหญ่สิมีบ่พี่น้อง
มาลุ้นกันเพราะว่า
แต่ว่าแนวนี้บ้านเขาบ่ค่อยเลี้ยงจังได๋เจ้าคือจากเลี้ยงก่อนเพิ่นย้าย
เห็นในคลิปในหยังสิแม่โอ้นะครับมีอยู่นะครับมันลอยมาอยู่นะ
ใส่ มันสิแคะบ่
อยู่ข้างฝั่ง
โอ้พี่น้องกล้องผมสิเห็นบ่น้องมันสิสะท้อนแดดบ่นี่พี่น้องผมเบิ่ง
มันก็ดีเห็นอยู่ครับ
เห็นบ่ครับนี่เห็นบ่ โอ้เปียพี่น้องโอ้กุ้งแม่
ครับ นี่ครับ
โอ้ยมันสะท้อนแดดพี่น้อง
นี่
นี่อยู่ใต้ใบตองนี่ไอ้มาจับไปเพิ่นโชว์ดูมันตายบ่ทันจับ
ครับ มันเร็วดี
เจ้
มันจับบ่ได้
พี่น้องเห็นบ่เห็นในเงามันบ่ครับนี่
นี่ครับ
อยู่หน้าโทรศัพท์ผมเนี่ยพี่น้องโอ้ปวดหลายอยู่หลายอยู่ โอ้มันพอนย่างแล้วหรือวะนี่แม่ย่ายนี่แม่
พอย่างแล้ว ผมก็ลอยเอาเรื่อยอยู่
เจ้เจ้าจับจังได๋ซั่นน่ะ
ผมหากระวิงมาตักตัวโอ้เห็นบ่มันเต็มข้างล่างเลยครับ
เจ้โอ้มันสิไปก่อนอย่าว่าไปเคลียร์มันพุ่นน่ะ มันอยู่ใต้แหนพี่น้อง
<laughs> ครับมันอยู่ใต้แหน
พี่น้องเห็นน้ำผมบ่พี่น้องครับนี่
เห็นบ่
แล้วนี่เดี๋ยวกุ้งฝอยกุ้งหยัง
จะเบิ่งเนี่ยเพีย
เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้กัน
อันนี้กุ้งก้ามกรามตัวน้อย
ที่โอ้มีตัวน้อยพร้อม
ครับเห็นบ่ครับเนี่ย
นี่พี่น้อง โทรศัพท์ผมมันสิเห็นกุ้งบ่เนี่ยมันคือเหลี่ยมแดดจังซี่พี่น้องเลย
เพีย <laughs> เห็นว่าเต็มไปหมด
โอ้นี่พี่น้องเอาเบิ่งเอาเนี่ยนะเอาให้พยายามเสียเห็น ปลานี่เลี้ยงได้4 เดือนว่าติ
ครับ4 เดือนครับผม
พวกพันธุ์พวกอย่างนี้เด้ครับเดี๋ยวไม่ใส่
พันธุ์เขาสั่งตามเน็ตครับเพิ่นมาส่งเอง
เพิ่นนำมาส่งเลย
ครับส่งที่สวน
โอ้ขั้นต่ำเท่าใดล่ะครับเพิ่นค่อยมาส่ง
มันตัวละ2 บาทครับ
ตัวละ2 บาท
ครับผม
มันตัวซ้ำใด2 บาท
เห็นว่าครับมันหยอกกันเล่นอยู่เนี่ย
<laughs> โอ้นี่พี่น้องเห็นบ่ครับเหนียว
เนี่ย <laughs> มันหยอกกันเล่นอยู่
<laughs> แต่ว่าเราว่าขันคุบนี่บ่ทันแม่นบ่น่ะ
บ่ทันมันเร็วคือป่านี่เด้เขาจับ้แบบกระทันหันบ่ได้เด้
โอ ที่
เดี๋ยวผมต้องหาตัวที่มันจับเนี่ย มาฟังพี่
นี่พี่น้อง ผมย่านโทรศัพท์ผมบ่เห็นนะพี่น้องผมจะให้พี่น้องเห็นตัวครับ
ดึงหนวดมันขึ้นมาดึงหนวด
เอา ที่บ่บินหนีมันบ่แล่นหนีหรือ
มันขึ้นมา
<laughs> หาเว้าไว้ตัวมันสิหนีเบิด <laughs> พี่น้องมันหลายอีหลีเด้ครับพุ่นน่ะ
นี่ไหม เฮีย
โอ้มันหลีอยู่ใต้เนี่ย
เนี่ยครับมันรีใต้เนี่ย
แล้วว่าคุบกับคุบบ่ทันดอกพี่น้องเบิ่งตัวนี้ละอาจสิเห็นอยู่ตรงเนี้ยนี่
เดี๋ยวคนเดี๋ยว
มองปลายไม้แล้วนี่
แย่มันขึ้นมาก่อน
เอาเนี่ยขึ้นมาก่อน คุบหน้าคุบจับกล้ามมันด้วยกล้ามที่ขาดบ่
นี่ครับ อุ้ยเดี๋ยว
จาน ให้พี่น้องเบิ่งคักๆดูเนี่ย
เนี่ยมันเร็วมันเร็ว
ไปอ่อนหลอดบุญน่ะ
มันเร็ว
จักน้อยสิบ่ได้ชมจากโตได้เนี่ยครับนี่
นี่ครับมันขึ้นมานี่เจ้าพี่ก็มีเพีย
โอ้
เจ้าพี่ก็หลาย
มันกินหัวอาหารปลาดุกไว้ที่นั่น
ครับปกติมันไปกินอาหารปลา ของมันเองนั่นแหละแต่ลูกมันค่อนข้างจะแพงมันนี่ผมก็
ที่ปัจจุบัน โอ้
ให้อาหารแบบนี้น้ำ
เอามันแล่นหนีแล้วพี่น้อง โอ้ขันตัวผู้ที่กล้ามใหญ่ก็ตัวแม่ติ
ครับตัวผู้ที่กล้ามใหญ่ตัวแม่ที่กล้ามสั้น
ครับ แล้วมันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ต่อบ่นี่นะ
เพิ่นบอกว่ามันบ่มันมีไข่เดีย
ที่
ครับมันมีไข่เห็นบ่อยู่ข้างล่างแต่ว่ากล้องอาจจะบ่เห็นแต่มัน
มันบ่เห็น
เฮามองด้วยตาเปล่าจะเห็นเต็มเลยครับ
กล้องบ่ดีแม่พี่น้องมันสะท้อนแดดแม่ครับนี่อันที่จริงมันต้องเห็นชัดอยู่เลยครับ
อันนี้เนี่ยเวลากินกุ้งเนี่ยมันเลยเห็นบ่
โอ้
เวลากินอาหารเนี่ยมันเนี่ย
ไทยมันถึงมือ
นี่
โอ้
เวลากินอาหารมันก็ขึ้นมาหนีบ
มันหนีบเอาเป็นเม็ดเลยด้วยนี่แม่
เขามาหนีบเป็นเม็ดเลย
มันจังแค่ละกุ้งนี่
<laughs>
พี่น้องเห็นแต่ขี้ฟ้าคือผมบ่เนี่ย
เนี่ยเพีย
ไปไทยทั้งไหนไปไทยทั้งพุ่นโอ้หลายอยู่ต้นนี่เลย
หลายเต็มอยู่
แต่เรียกว่าใกล้สิพอจับดูแล้วอีก2 เดือนอีกนะอยู่พอจับ
มัน บอย จริงๆเขาจับตอนนี้ก็ได้เขาได้ขนาดแล้วเพราะว่าเขาอัดหัวอาหาร
โอ้ยมันกินดูหลาย
เจ้าลงเขานี้ได้ปะ
ทั้งนี้ก็บ่เห็นคือกันแล้ววะนี่เป็นตัวนึงไอ้แม่นตัวน้อยๆนี่ เดี๋ยวนี่ยามมื้อเช้าดีน่า
ครับมันจริงๆแล้วมันให้ยังแมลงดีกว่า
ที่ห้อยไว้เลยมันบ่
ครับ มันโหยไปไว้แบบนี้แหละมันจะขึ้นมาหนีบเอาหนีบเอาอยู่
พี่น้องเบิ่งดู
เจ้าต้องเอาไม้เคลียร์บ่เอาไม้เคลียร์แล้วมันเคลียร์
มันสิหนีเบิดพี่น้องสิบ่เห็นมันว่าจิโกมันน่ะพี่น้องเห็นบ่นั่นน่ะ ตัวจิโกใหญ่ โอ
เห็นบ่ข้างล่างเต็มอยู่น่ะ
้ ว้ายมันโซ่มือผมว่านี่แม่
เฮ้ยมันหนีบมันหนีบมันหนีบ
มาลองมาสิรอเป็นพระเอกดูพี่น้อง
ลอง จับได้ดู ได้บ่
โอ้มันเก่งแท้ละกุ้งนี่เบิ่งดูผมพี่น้องสิ
มันสู้มันสู้ มันสู้เจ้าตัวนั้นนะ ดึงดู พยายามดึงขึ้นมา
มันสิขาด
ขาดบ่เป็นอย่างดอก
มันสิสูญเสียระบบเรดาร์มัน น้องหลายหลายครับนี่โอ้ เกษตรกรคิดแปลกแหวกแนวก็สิได้ขายดีกว่าหมู่เด้ละบาดนี่พี่น้อง
คนสั่งหลายอยู่
ปล่อยเท่าใดก็เนี่ยนะปล่อยจาก
อันนี้ผมปล่อยอยู่10,000 โต
10,000 โต
ครับ
เนื้อที่จากไรเนี่ยเพราะไร
เนื้อที่ไร่กว่าๆครับ
ไรกว่าๆ10,000 โตเลย
ครับ10,000 โต
เพิ่นคำนวณให้บ่ครับเจ้าของว่า
บ่เพิ่นบ่คำนวณถ้าเฮาใส่หลายดิเฮาก็ต้องใส่ออกซิเจนมัน
โอ้ใช่
อันนี้เฮาใส่พออยู่ได้ เฮาบ่ต้องใส่ออกซิเจนครับอันนี้เฮามีแหล่งอาหารเนี่ยมันพร้อม
พออยู่ โอ้ธรรมชาติก็มี
ธรรมชาติแบบให้อยู่แบบธรรมชาติเลยแต่เฮาให้
ไปคิดว่าเขาจับได้เด้อพุ่น เขาสิจับมาโชว์
<laughs> มันเร็ว
มีฮอดปลาลูกคอกน้อย ลูกคอกคือบ่ย่านผลเพิ่นเนี่ย กินหัวอาหารน้ำกุ้ง
พี่เมาพี่ก็เห็นกอ อยู่พี่หลาย
อยู่ใต้ใบนี่นะพี่น้องโอ้มันมักแหน่นะครับ
อยู่ อันนี้บ่อยู่ใต้ใบอยู่เห็นชัดๆเลยเนี่ย
นี่พี่น้องเห็นบ่ มันเป็นเงาฟ้าแหมต้องเฮ็ดดำๆมันก็สิเห็นดีนะ
เนี่ยต้องแบบนี้เนี่ย อันนี้แค่เนี้ยเนี่ยจะเบิ่งเนี่ย
เป็นเงาสีฟ้า นี่พี่น้องเบิ่งดูเบิ่งดู
เบิ่งดูพุ่นน่ะ
โท
บ่ฮู้จักว่าเพิ่นสิเห็นหรือเปล่าอู้มันเห็นบ่
รศัพท์ผมบ่ดี
มันเร็วคือกัน
พี่น้องเดี๋ยวหมุน ครับเต็มอยู่หัวโอ้มันแล่นเข้าเงากล้วย พี่น้องเห็นบ่เนาะบาดนี้เนาะ คุณน่ะพี่น้องเต็มอยู่
มึงนู่นน่ะเป็นไง
โอ
นู่นน่ะ
้ ปลานอนใส่ไล่อยู่พี่น้องมันต้องเห็นละหน้าเดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่ง
เออ อ๋อบางพี่ต้องเห็นอันนี้ต้องย่างเบาๆนิดนึงเพราะว่ามันสิตกใจฟุบฟุบฟุบเลยเห็นไหม
ว่าโอ้ผมพี่น้องใหญ่เต็มอยู่
เออนอนเต็มเลย ถ้าอากาศเย็นจะเป็นแบบนี้แหละครับ
พี่
ถ้าอากาศร้อนจะลงไป
มันสิไปลี่อยู่ในแหนเนาะ
แมนมันที่รีได้เนี่ย
พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง
โอ้
มีตัวน้อยตัวใหญ่ใหญ่บ่พร้อมกัน
ใหญ่บ่พร้อมกันครับ
กุ้งอาบแดดครับกุ้งอาบแดด
กุ้งอาบแดดพุ่นนะครับ
คุณน่ะพี่น้องโอ้อันนั้นหนุนเอียงมันควดกินทวนๆอยู่เดี๋ยวนี้
แม่นอันนี้เขาตีฟองอากาศเอง
ตีฟองอากาศ
ครับตีฟองอากาศเขาจะมานอนแบบนี้แหละ
โอ้มันนอนเอเลียดอาลาดเลย
ครับ
เอา
ถ้าอากาศเย็นจะเป็นแบบนี้มันจะขึ้นมาเต็มเลย
ครับ เฮ็ดได
อันนี้ได้ไส้ได้ขนาดแล้วในนาที่
เนี่ย ปกติเพิ่นขายซ้ำนี่ติ
ครับปกติขายซ้ำนี้ถ้าขายหลายก็นี่เขาต้องเพิ่มราคาแล้วก็เพิ่นที่
ติโอ้นี่ไง
ซื้อบ่ไหวก็มีจังซี่นะ
พี่น้องตัวนี้มันข้างโคกเบิ่งตัวน้อยมันนี่เห็นบ่ครับ
<laughs>
โอ้นี่กันตีอากาศวะติเนี่ย
ครับมันตีฟองอากาศของมันเอง
โอ้เอาพี่น้องเอา กุ้งเพิ่นหลายหลายแต่ว่าโทรศัพท์ผมเห็นแต่ขี้ฝ้า ถ้าอยู่น้ำก็เห็นแต่ขี้ฝ้าพี่น้อง
มันต้องเอาหาหยังมาบังถึงเปล่า
เนาะมันแจ้งโพดเนาะผมว่าเนาะ
แม่น
ว่าครับเพิ่งดู เลี้ยงกุ้งนี่มีสระมีอันนี้แล้วก็คือให้แค่หัวอาหารมันอย่างเดียวดีนะ
แค่นั้นล่ะเขาต้อง เลี้ยงระบบน้ำ
น้ำต้องเป็นไง
ระบบน้ำต้องได้บ่ให้น้ำไหลเข้ากระทันหันหรือออกกระทันหัน
โอ้
กุ้งจะน็อกได้ครับ
ต้องคอยปรับสภาพเนาะ
ครับมันต้องให้พยายามให้น้ำเข้ามาเรื่อยๆหรือออกเรื่อยๆ
แล้วสิจับขายจังใดครับพอสิคัดตัวใหญ่ตัวน้อยบัดนี้
อันนี้ผม มันต้องสูบหมดเลยครับสูบไปแห้งครับสูบไปแห้งแล้วก็เอาชุดใหม่
โอ้มันคือใหญ่บ่พร้อมกันซั่นน่ะ
แม่นมันดีก็คือคนล่ะครับมีคนอ้วนคนจ่อย
ที่นี่เด้จังตัวเนี่ยมันนอนเองแรงเลยเนี่ยพี่น้อง
เออ เออจับได้เออจับได้เห็นไหมจับได้เออนะ
นี่ตัวน้อยมันนะพี่น้องครับ โอ้บ่เป็นกุ้งบ้านเนาะที่หน้าตัวเนี่ย
บ่แม่นเดี๋ยวที่เฮ็ดจังได๋ให้ที่จับอย่างเร็วแหมเจ้าก็จับอย่างเร็วได้ตัวเนี่ยจับแบบ
ผมถ่ายอยู่เนาะเจ้าเป็นคนจับมันวะ
นี่เด้อ
เอาพี่น้องปึ๊บนี่ครับตัวขนาดนี้พี่น้องโอ้มันจะบ่ตายอยู่นั่น
นี่ไง อุ้ย อุ้ย ขาขาดเลย
นั่น <laughs> จับแห้งหลายโอ
เออ้
มองนี่มันน่ะนี่ขนาดนี้ไปแล้วเอากุ้งเต้น
อุ้ยน่ะรุนแล้ว มันก็เลี้ยวคือกันกุ้งเต้นของแท้
กุ้งเต้นรุ่นนี้ยำโป๊ะๆเลยพี่น้องกว่า ปล่อยหมื่นตัวคาดว่าอัตรารอดตายสิซ้ำแดวหน้าของเจ้าเหนียว
นาทีประมาณสัก รอดนี่จะ 70% อยู่ ครับแต่เฮาบ่ให้มีป่านะครับส่วนมากจะบ่ให้มีป่าแยกกันชัดเจน
70% เนาะ อ๋อ มันมีอยู่ปลาลูกคอกว่าผมเห็นอยู่อ่ะ
ได้เลย มีอยู่มันบืนเข้ามา
<laughs> โอ
<laughs> เฮาบ่อยากให้มัน้เข้าดอก
เดี๋ยวเป็น
แต่มันก็เข้ามา
กุ้งเนี่ยก็
เฮ็ดจับเด้อ
มันเหลี่ยมโพดพี่น้องเหลี่ยมพับๆอยู่ เอาจับมาโชว์ไม้ตัวใหญ่ๆนี่ โอ
เห็นว่ามันปึ๊ด้เลยนะ
ไว้อีหลีเด้พี่น้อง
ไว้อีหลีมันบ่แม่นจับกัน
พุ่นน่ะครับเห็นบ่มันอยู่แต่ฟังพุ่นน่ะเห็นอยู่จังซี่บ่แม่นสิคุบเอาเด้พี่น้องเอ้ย
ง่ายๆ บ่แม่นที่คุบเอาได้เด้
พุ่นน่ะครับเบิ่ง
ครับ
มันก็กินอาหารมันอยู่น่ะครับเจ้านาวอยู่ แต่ว่าซ้ำนี่แหละครับมันกินได้แล้วนะพี่น้อง แต่ว่าเราต้องแบบ บ่ได้คัดสรรหรอกครับคือว่าสูบให้แห้งเลยกันซั่นมันสิจับบ่ได้เนาะน่ะเนาะ
มันที่จับบ่ได้
นี่ครับเบิ่งเราสิไปจับโชว์อยู่พุ่น
มันโอ้ยมันตื่นเอาเกินเด้ มันย่านเอาเนาะ
มันเริ่มเห็นลายเราเด้ผมเห็นเงามือเจ้าแล้วคุณน่ะ เห็นบ่พี่น้องเราบ่มีสะดุ้งไงมาจับมันต้องโชว์โตจังซี่มันเตรียมหนีแล้วพุ่น
เฮ้ยมันบ่ทัน เร็ว
ไปเบิดเราพี่น้องบ่
<laughs> นู่นข้างหลังก็มีหลายอยู่
อยู่ใต้เนี่ยนี่แหละครับเต็มอยู่
เอออยู่ใต้แหน่เต็มอยู่
แล้วกล้องผมมันบ่ดีซื่อๆครับมันเป็นกล้องโทรศัพท์นี่พี่น้องตัวน้อยตัวใหญ่ก็มี กุ้งฝอยธรรมชาติกับปล่อยใส่กันแม่นบ่นะ
ครับปล่อยใส่กันครับ
มันกินกันตายบ่หรือ
สงสัยคืออยู่
นี่ครับคันมันแต่ว่าคันมันแดดบ่เห็นโตมันแม่นบ่นะคัน
แม่นแดดมันจะลงไปหมด
พี่น้อง
เห็นว่ามันก็อย่างซี่ก็
มันก็เห็นคนคือกัน นี่ซุ้มตัวน้อยมัน
ครับซุ้มตัวน้อยมัน
นี่ตัวนึงนะพี่น้องตัวน้อยมันเห็นบ่ บางหันมันนอนข้างโหผมจับได้อยู่ได้พี่น้อง โรคภัยมันก็บ่มีแม่นบ่นี่
โรคภัยก็มีคือกันครับบางทีมันก็ขึ้นมาตายคือกันแต่ก็บ่ฮู้จักว่าเป็นเพราะอีหยังสาเหตุอีหยังซี่นะ
มันเป็นโรค โอ้
มันก็มีคือกันแต่ว่า มันทางส่วนการตายนี่สิน้อยลงครับบ่หลายปานใด
โอ้เอา
บ่หลายปานใด
ทายแล้วพี่น้อง
โอ้เพียมันก็ขึ้นมา
โอ้
มันก็ขึ้นมาตลอดแหละถ้าเป็นอากาศที่มันเย็นๆน่ะ
ป่าแล้วเนาะเฮาย่างไปพุ่นมันเกิดมาพี่
แม่นเฮาย่างไปพุ่นมันก็ขึ้นมาพี่
โอ้ มันถอยดากลงแหน่พี่น้อง บ่บักเอกเลยว่าหั่นน่ะ เสียงสิมักอยู่น้ำหงน้ำเงากล้วยนี่พี่น้องเบิ่ง ถ้า
มื้อเช้ามื้อ
ลูกค้าว่าอยากได้โลนึงเฮ็ดได้เพิ่นสิได้กินกันเนี่ย
ให้เพิ่นอดเอาก่อน
แต่สู้พร้อมกันก่อนแม่นบ่
สูบให้สูบเอาพร้อมกันก่อนเดี๋ยวเพิ่นก็สั่งหลายอีหลีมื้อเช้านี้มันก็สั่ง
เราเลี้ยงแล้วแต่ว่าเราบ่ทันมีวิธีจับแม่พี่น้อง
มันคันแหว่านก็บ่ได้มันก็มีแหน่เนาะ
อ๋ออยู่บ้านยังไดบุญแม่เบิ่งบรรยากาศรอบๆนี่พี่น้อง
เออ แหว่านก็บ่ได้วันนี้ก็มีบัวซ้ำก็ลากบ่ได้พร้อมแหม
บัวแดงพร้อมแม่พี่น้องครับเราต้องวางแผนไม่รอบหน้าเอาบัวออกบ่น่ะ
แม่นๆ ต้องเอาบัวออกอีหลีล่ะ
มันสิมีหม่องลี่หรือซั่นน่ะ
มันเอาแหน่นี่ล่ะมันคือเอาง่าย
พี่น้องมันก็ถอยหนีเป็นกันนี่ครับ
เมื่อเช้านี้ก็เอาไปย่างอยู่ประมาณสักครึ่งโลนี่แหละ
ว่าได้จับจังใดซั่นมื้อเช้านี่
ผมก็วิ่งคุบเอาเลยเด้
ที่ออกมาทยอยคุบยามมื้อเช้าเนี่ย
แม่นมันก็ขึ้นกองเอาก็คุบเอาเลย
โอ้ที่แรกบัดที่นี่เจ้าหาแนวมาไว้ก่อนมุ้งข้างล่างบัดนี้เจ้าปกข้างเทิงเด้อหน้าบัดนี้
เนาะแล้วเราคืนเลยเนาะ
มันสิยกบึบขึ้นเลยบัดนี้
เห็นว่ากุ้งน้อยกุ้งอย่างเต็ม ผมคิดว่า
กุ้งฝอยก็มี
กุ้งฝอยก็มี
เป็นใดพี่น้องเขาท่าบ่
<laughs> เพราะว่ามันนั่น เลี้ยงนี่มันดีกว่าป่าหนึ่ง้
โอ
ราคามันแพง
ราคาแพง
ครับราคาแพง
สิตั้งราคาจากบาทเนี่ยยังไงเจ้า
แล้ว อันนี้ไส้นี่น่าจะประมาณสัก300ครับ
โลละ300
ครับโลละ300ปีที่แล้วเนี่ยผมไส้เงี้ยก็นี่ผมขายโล 400จน
โอ้ปีที่แล้วก็เลี้ยงขายแล้วติ
ครับปีที่แล้วเลี้ยงขายหลายชุดแล้ว
โอ้ปานนั้นรถนะ
หลายชุดแล้ว
เอาผมมาไทยจากปีแล้วสันผมก็บ่เห็นกุ้งเจ้า
คือแนะนำอยู่แต่ว่ามีกุ้งอยู่แต่บ่เห็นตัวมื้อ
บ่เห็นตัว
นี้ถือว่าโชคดีอีหลี <laughs> โชคดีอีหลีเพราะว่า
ครับ
มันกุ้งขึ้นมาให้เฮาเบิ่ง
แม่น
อันนี้ก็คือแบบเฮาบ่ได้ตัวนะเห็นของแท้จังซี่นะเห็นตัว
โอ้เห็นโตอยู่นะพี่น้องนี่ครับในเวิ้งเนี่ย
ครับ
แต่ว่าก็เห็นยากเติบเลยพี่น้อง
แต่ อย่าเลี้ยงบ่อใหญ่หลายถ้าเลี้ยงบ่อใหญ่เนี่ยเฮาบ่สามารถที่เอาบ่ได้
เอาบ่ได้เลย
ครับเอาบ่ได้
พี่น้อง
ต้องเลี้ยงบ่อขนาดที่สูบได้นะครับ
อันนี้เป็นน้ำธรรมชาติหรือน้ำอิหยัง
เป็นน้ำธรรมชาติเลยครับธรรมชาติของมา
อ๋อบ่ได้เปลี่ยนจากเที่ยของเจ้าอ่ะ
บ่ได้เปลี่ยน
นี่พี่น้อง
แล้วเฮาก็เอาน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์เนี่ย
โอ
แล้ว
้
ค่อยๆทยอยลง
ทยอยลงเอา
ครับแต่ว่าผมปีนั้นน่ะปีกายเนี่ยมันก็เกิดอาการน็อกหมดเลย
โอ
ผ้มเอาน้ำผันน้ำจากไหนาเข้ามา
ครับ
โดยกระทันหันอันนี้เป็นบทเรียนครับ
โอ
เป็นบทเรียนแล้วก็ให้เฮามีความรู้
้ แม่น
ประสบการณ์
เขาต้องเป็นอาจารย์เจ้าของแม่นบ่ศึกษาหาความรู้ไปพี่น้อง
แม่นถึงรู้จักมันเป็นแบบนี้นะจังซี่นะ
ประสบการณ์เรียนรู้ด้วยตัวเองเป็นที่ล่ะพี่น้อง
<laughs>
ที่พยายามคุบกุ้งหน่อย
คุบเอา
มันมีแต่กุ้งนี่ครับเต็มอยู่พุ่นน่ะมันก็เห็นคนมันก็ถอยหนีด้วยกัน
ครับมันก็ถ้าเปิดเนี่ยยิ่งมันก็ยิ่งหลายครับอีกนะครับ
อ๋อ พี่น้องเห็นบ่เนี่ยเอาเป็นพระเอกให้เลยสองตัวเนี่ย โอ้ยมันก็เห็นแต่แดดเนาะ
มันเห็นอยู่กล้องอาจจะเห็นอยู่แล้วแต่ว่ามันหังจังไดล่ะ
นี่ก็จับบ่ได้พี่น้องนี่
มันเร็วนะบ่แม่นว่าที่จับกันง่ายๆเด้อ
ผมสิจับหนวดมันสิดิ้นไปได้บ่ นี่พี่น้องมีแต่กุ้งเลยครับคุณน่ะ กุ้งเต็มเลย
เนี่ย
ต้องดูด้วยตาเปล่าเห็นบ่ครับคุณน่ะ
มันก็อยู่ข้างล่างเต็มมือเด้เห็นบ่พุ่นน่ะ
ผมพยายามหามุมที่กล้องสิบ่สะท้อนแล้วเด้
เห็นบ่ครับมันบู๊จะเบิ่งเนี่ย
พวกครับโอ้มีโตกล้ามใหญ่ๆจับหนวดมันจับหนวดตัวนี้ตัวมันใหญ่เนี่ย ดึงหนวดมันความที่ขาดบ่ มันไว้ได้พุ่นมันถอยหนีแล้วพุ่น
เดี๋ยว
ก็เป็นเล่นขายของไหมพี่น้องจับกุ้งโชยพี่น้องเบิ่งเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวมัน
อ๋อตัวนี้มันกินแหน่
กินเนี่ย
ว่ามันจะหนวดมันเต็มอยู่
เห็นว่าข้างล่างอ่ะ
อยากมันหนวดเต็มอยู่เปียก
ครับ
มันอยู่ใต้แหน่พี่น้อง
เพียบครับเพียบเลยเห็นมันน่ะ
ต้องทำหม่องเลี้ยงให้เป็นจังซี่น้ำนี่มันต้องเลิกระดับใดครับนี่
น้ำนี่ต้องให้เมตรหนึ่งเมตรครับผม
อ๋อมันสิได้ยามฮ้อนบ่ฮ้อนเนาะ
แมนมันก็ยามฮ้อนมันก็บ่ฮ้อน นี่ครับ
บัดเอาไม้เคี่ยมันคือมา
ต้องมือจับมัน
พี่น้องมันมีตัวน้อยตัวใหญ่
ครับ
กุ้งนี่มันกินกันบ่ครับนี่กุ้งนี่
กินกัน
อ้าวกินกันคือ
กินเพราะว่าตอนที่กุ้งที่ลอกคราบนะครับ
อ๋อ
ตอนลอกคราบนี่มันก็กินกัน
มันอ่อนแอเนาะ
ครับ มันอ่อนแอ ถ้ายิ่งเฮายิ่งปล่อยไว้โดนนี่มันก็ยิ่งหายไป
อ้าว ตัวนี้มันตายแล้วนะ
<laughs> นั่นแหละมันจะเป็นธรรมชาติแบบนี้แหละ
บ่แม่นลอกคราบหรือเนี่ย
บ่แม่น เห็นบ่ มันสิเป็นตายไปแบบนี้แหละ มันก็
มันตายเลย
แม่น <laughs> ตายเลย
เอา
มันก็เป็นธรรมชาติของมัน มันจะมีตัวตายครับ
กุ้งฝอยก็ใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง
<laughs> มันจะมีตัวตายตัวเป็นธรรมดานี่แหละ
กินกันติบัดนี้
มันก็กินกัน
ว่าพวกนี้ตัวนี้มันถอยมาแล้วพุ้นน่ะ
นี่ มันอยู่เหง้ากล้วยก็เต็มอยู่นะ
อ๋อ มันผสมพันธุ์กันบ่ได้หรอกว่าติ
เพิ่นบอกผมจังซั่นเด้
มันเพิ่นบ่อยากให้เฮาเฮ็ดผสมพันธุ์เองบ่
แต่ว่าก็มีไข่เต็มท้องคือกันเด้
มันก็น่าสิไข่ได้เด้เนาะ
แม่น ผมคิดว่าน่าสิไข่ได้แหละ แต่ผมก็บ่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่ากับประสบการณ์นะ
ใจเบิ่งเนาะ
ครับ
เนี่ยพี่น้องมันสิมักอยู่ใต้ใบไม้ใบไหลจังซี่ครับ พี่น้องกันผู้ใดอยากเลี้ยงก็เฮ็ดเรานี่เด้อครับ เฮ็ดแบบให้มันฮกๆจักหน่อย
แม่น แม่น มันหาอิหยังไปบังไว้ครับ
เนี่ยครับ มันสิอยู่ใกล้ๆจังซี่พี่น้อง เพิ่นมักอยู่ฮกๆ เด้ เห็นบ่ เห็นเป็นหนวดมัน
เนี่ยครับ เบิ่งดูเต็มเลยเห็นบ่ ใต้ใบกล้วยใบหยัง
โอ้ พวกครับ กำทึงมึกอยู่
อุ้ย มันก็หลายเลยเนาะ
หลายเนาะ เจ้าเลี้ยงเป็นหมื่นแม่นเนาะ
ผมอยากดังไฟขึ้นเด้วะ
ค่าพันธุ์นี่ประมาณ 20,000 แม่นบ่
ครับ 20,000 แต่ว่าผมอาหารแค่ถุงเดียวเด้ 1,200
เนี่ย
ครับ ผมใส่แค่อาหารถุงเดียวเอง
ถุงเดียวเนี่ย
ครับ
30-40 โลน่ะ
แม่น
ยังบ่เบิดอยู่น่ะ
ยังบ่ได้เบิดเลย
โอ้ มันก็ดีหม่องนี้ด้วย
คือให้ไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้
บางทีมื้อใดเฮาลืมให้ก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง เพราะว่าอยู่จังซี่เนาะ
ครับ มันอยู่ธรรมชาติเฮา แต่ว่าเฮาต้องสร้างแหล่งธรรมชาติให้มันก่อน สร้างแหล่งธรรมชาติให้มันได้ซะก่อนนะครับ
นี่แหละครับ เป็นแรงบันดาลใจพี่น้องอีกเด้อ คันผู้ใดเป็นที่ราบลุ่มแม่นบ่น่ะ
แม่น
เฮ็ดนาเฮ็ดไร่บ่ได้คือเขาก็
น้ำบ่ท่วม หรือน้ำบ่ขาดพวกนี้จะได้ดี
ครับ
ครับ ถ้ามีหม่องใดที่น้ำท่วมนี่บ่แนะนำที่ให้เลี้ยง
อ๋อ ย้านปลาธรรมชาติมาบ่
มันก็สิท่วม มันกุ้งก็สิน็อก
โอ้ มันก็น็อกน้ำคือกันเนาะ
ครับ ครับ
เอา คลิปนี้ผมมายามน้าอ้ายแล้ว ผมหาแรงบันดาลใจพี่น้องได้เบิ่งครับ ในอาชีพเกษตรอีกแขนงหนึ่งเนาะ แม่นบ่น้าอ้าย
ครับผม
ต่อไปเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนเราอีกพุ้นเด้ ได้ข่าวว่างามคือเก่าแม่นบ่ครับ
ครับ มื้อวานนี่คุณครูก็เพิ่นก็มาเยี่ยมอยู่
โอ้
ครับ คุณครูเพิ่นก็มาเยี่ยม
เรื่อยๆอยู่ล่ะ
ครับ เรื่อยๆครับผม
แม่นบ่ เอาไปพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อครับ คลิปนี้เอาฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะ
ครับผม
ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ